สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาบอก ตอนนี้อยู่ที่อิสราเอลนะคะ มาบอก ที่บ้านเขาเนาะ จะมาทะเลเนาะ จอดรถมันต้องเสียเงินค่ะ จอดรถเยอะมาก ที่จอดรถเยอะมากค่ะ อยากจอดที่ไหนก็จอดได้หมดเลย เยอะมากค่ะ จอดรถจอดได้เป็นพันๆคันนะคะ จอดได้หมด ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกคนพิการนะคะ ก็เดินจอดได้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะเดินแบบนี้ค่ะ ก็จะเข้าไปในทะเลกันนะคะ ก็จะเดินแบบนี้ จอดได้หมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะมีห้องน้ำ ชายหญิงนะคะ จะมีทุกอย่าง จะมีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ เขาให้อาบฟรีหมดค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์ ทุกอย่างมีข้างในหมดเลย มีที่อาบน้ำ แล้วก็มีห้องน้ำค่ะ ทุกอย่างมีฟรีหมดค่ะ นั่งแถวนี้ ฟรีหมด เขาจะมาแบบ เขาจะไม่มีคนมานั่ง แล้วก็แบบพักผ่อนจะมีคนมารบกวนขายของไม่มีนะคะ แบบอิสระค่ะ นั่งตรงไหนก็ได้ค่ะ คนเยอะมาก ผมบอก เขาจะไม่ให้มีขายของนะคะ เขาจะไม่ให้ขายของนะคะ นอกจากซะว่ามีอยู่ที่ร้านเราจะไปซื้อเอง เขาจะไม่มาเสนอขายให้เรานะคะ คนเยอะมาก ตรงนี้ก็จะมีร้าน ถ้าเกิดจะซื้อก็เข้าไปในร้านนะคะ ก็จะไม่มีคนมาขายอยู่ตรงชายหาดทะเลนะคะ จะมาเสนอว่า นวดหรือว่าขายของเนี้ยไม่มี เขาจะไม่มีคนมารบกวนนะคะ จะไม่มีคนมารบกวน นั่งได้หมดค่ะ ฟรีหมด เก้าอี้นั่งไปหมด คนเยอะมาก ทะเลสวยมาก ทะเลใหญ่ เยอะมาก ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ ทะเลเขากว้าง แต่เขาไม่มีเก้าอี้เนาะ เราก็จะมีผ้าปูของเราเอง อะไรอย่างเงี้ย ก็เยอะมาก ลงกับทรายอากาศเย็น คนเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นห้องน้ำจุดต่างๆนะคะ มีห้องน้ำทุกจุดค่ะ มีห้องน้ำบริการทุกจุด ก็จะให้ฟรีหมด ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ในห้องน้ำ ห้องจะห้องอาบน้ำ ห้อง ล้างตัวอย่างเงี้ย ห้องล้างตัวจะมีข้างนอกก็มีนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ ห้องน้ำจะยาวเหยียดไปถึงนู่นนะจนถึงสุดอะค่ะ ทะเลกว้างค่ะ ทะเลกว้าง ก็จะพาไปดูตรงที่เขาจะมีคนดูแลลงไปในน้ำนะคะ นี่ค่ะ
יהודה, תודה רבה.
ตรงนี้เขาจะมีไมโครโฟนบอกว่าเขากั้นไว้เขาจะคอยดูแลว่า ไม่ให้ลงไปในน้ำลึก เขาจะคอยดูแบบมีทุกจุดค่ะ ก็จะมีคนส่อง ทะเลคนเยอะมากค่ะ คนเยอะมาก เยอะจริงๆ ซ้ายไปไหนอะ